ไปกันต่อครับเพื่อนๆเราก็ออกจากเขื่อนแม่สรวยแล้วนะเรามาเที่ยว บนสันเขื่อน แล้วก็ไปถ่ายรูปกับเขื่อนข้างล่างแล้วตอนนี้เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะ แต่ระหว่างทางเราก็ไม่รู้จะพักจังหวัดไหนนะเราขี่ถึงจังหวัดไหนเราก็จะไปพักจังหวัดนั้นนะแล้วถ้าจังหวัดนั้นมีที่เที่ยวเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันอีกนะคอยติดตามรับชมพวกเรากันนะครับมัดหมี่พาตะลุยมัดหมี่ของเราเก่งมากนะครับมายันเชียงรายเลย โอเคมัดหมี่เขาเที่ยวทั่วประเทศแล้ว เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันข้างล่างนะทุกคนแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจมัดหมี่พาตะลุยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านข้าวนะครับไป let's go เพื่อนๆตอนนี้เราก็ลงมาถึงนี่นะจังหวัดลำปางแล้ว
ต้องถ่ายหนูหน่อย
วิ่งเส้น120ลงมาแล้วจากดอยช้าง มัดหมี่ก็มาพักกินขนม
เอ้ย ไม่ใช่หนม
อะไรวะ ขนมปังแซนด์วิช
ตันเล็ก
โอเค เราก็มากินขนมปังที่ปั๊มปตท.อยู่นะ แม่บ้านไปเข้าเซเว่นอยู่
แม่บ้านที่อ้วนที่สุดในโลก
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนไหนเราก็ยังไม่แน่ใจเลยเราขับให้ไกลที่สุดนะ
แม่บอกว่าได้เลยจ้ะ
คำไหนค่อยนอนนั่นนะเอากำลังใจช่วยพวกเราเลยนะ มี ไปครับเพื่อนๆเราก็พักกันที่ปตท.ลำปางตรงนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลย ลำปางแล้วก็เข้าตากนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะวิ่งถึงจังหวัดอะไร แต่คืนนี้มันมีเขาขอบอกขอนอนโรงแรมหน่อยนะพ่อโอเค เราก็ตามใจลูกนะให้ลูกเขาได้พักเหนื่อยหน่อย
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้าย
โอเคอีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายนะ เราเลี้ยวซ้ายไปทางลำปางนะครับเพื่อนๆ ถ้าตรงไปคือเชียงใหม่ เราวิ่งเส้นลำปางนะ เนี่ยป้ายมันจะบอกว่าลำปางเลี้ยวซ้าย เชียงใหม่ตรงไป เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลข1035นะวิ่ง1035ไปยาวๆเลยไปถึงจนถึงจังหวัดตาก ถ้าเราถึงตากมันยังไม่มืดเราก็จะไปต่อนะแต่ถ้ามันถึงตากแล้วมันมืดเหรอเราก็นอนตากหรือนอนอะไรอะ เอาสักไม่เกินสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยกำลังดีครับเพื่อนๆเราก็จะหาโรงแรมให้ลูกนอนแล้วก็ไปหาเที่ยวตามจังหวัดนั้นเอาว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง คอยติดตามรับชมพวกเรากันนะครับมัดหมี่พาตะลุยแล้วกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะไป let's go รถติดของช่วงเทศกาลปีใหม่นะมาวิ่งเลียบแม่น้ำเลยแล้วก็วิวภูเขาสวยๆสวยมาก โอเค เอาวิวมาฝากทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักข้างหน้าแล้วกันไป let's go
นี่บอก10 นาที
ทุกคน
เลย
เรามาพักแวะ เอ้ย เรามาแวะพักที่ตากก่อนนะ ห้องพักคืนละ 400 บาท
มาดูนี่สิ
มีแอร์ มี Wi-Fi
มีนี่ด้วย
มีชั้นวาง
ผ้าเช็ดตัว
มีผ้าเช็ดตัว มีน้ำ มีขนม มีกาแฟ
เครื่องเหล็กกำลังกิน
ตู้เย็น ห้องน้ำนะ มีน้ำองน้ำอุ่น
พื้นก็เป็นหินด้วย ธรรมชาติดีนะ
นั่นไงเน่าเลย
เดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่นี่แหละเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าว
เนี่ย
อาบน้ำ
โอเคเราก็มาถึงตากกันตอน 1 ทุ่มนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็หวดกลับกรุงเทพอีกตอนนี้เราขออาบน้ำตัวแล้วขอตัวกินข้าวหน่อย แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้
ผมหนูแย่
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ตื่นกันแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8 โมงแล้ว
เก็บของละ
เดี๋ยว เราเก็บของแล้วเดี๋ยวเราจะออก ขับรถกลับกรุงเทพนะระหว่างทางเดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนติดตามรับชมกันพวกเรากันนะหรือว่าจะไม่เที่ยว กลับบ้านเลยคิดถึงบ้านแล้ว
ไปถึงที่นอนละ
คิดถึงที่นอนแล้วโอเค
คิดถึงแอร์
คิดถึงแอร์ด้วยเหรอโลกที่นี่หนาวไม่พอเหรอ ฮะ
ใช
บ่นดอย14 องศาหนาวไม่พอใช่ไหม
ใช่
โอเคมันมีคิดถึงแอร์ที่บ้านละป่ะทุกคน
คิดถึงแอร์ แล้วก็คิดถึงโลมาด้วย
คิดถึงโลมาด้วยไหนบอกทุกคนดิ
แฮ่
ไปถึงเรามาเหรอ
นี่แหละ
โอเคครับเดี๋ยวเราหวดกลับกรุงเทพเลยแล้วกัน ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันนะตอนนี้ 8:30 แล้ว เราออกจากที่พักจังหวัดตากนะ 8:30 เมื่อวานเรามานอนที่ ตัวเมืองตากนะ เรามานอนที่ตัวเมืองตากตรงข้ามของเราคือโลตัส ตรงนี้คือห้องพัก24 ชั่วโมง ชื่อว่าห้องพัก อะไรนะเดี๋ยวไปถ่ายให้นะครับ ชื่อว่าห้องพักอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ คือละ400 บาทก็โอเคนะมีพร้อมทุกอย่าง400 บาท ไม่แพงมาก นีออนรีสอร์ทนะครับเพื่อนๆนี่เรามาพักที่นีออนรีสอร์ทเมื่อวานเรามาถึงนี่ประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง
ที่มีคนเฝ้าไหมคะ
เรามาถึงเกือบทุ่มหนึ่งนี่ บ้านวังเจ้าตรงไปนะครับกำแพงเพชรนครสวรรค์เลี้ยวขวาโอเคไป let's go มีด้วยพ่อหน่อย นครสวรรค์เอาไม่ได้ search ด้วย แต่กำแพงเพชรเลี้ยวขวา โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็วิ่งตรงเลี้ยวขวานี่ครับแล้วก็วิ่งกำแพงเพชรโอเคไป let's go นี่นะเพื่อนๆเรามาแวะข้าวแกงปักใต้ก่อนเรามาหาข้าวกินกันก่อน นักท่องเที่ยวก็มาแวะกินเยอะนะ จอดนู่นเลยก็ได้มั้งโอเค หาที่จอดรถกัน จอดนี่ก็ได้ร่มๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวกันก่อน เพื่อนร้านนี้อร่อยมากนะเราแวะมากิน ออกจากตากมาสักประมาณ10 กิโลไม่เกินนี้หรอกร้านอาหารใต้อร่อยมากเราก็เติมพลัง กันเสร็จแล้วเราก็พร้อมลุยกับหวดกับกรุงเทพกันต่อไป Let's go นะครับตอนนี้เรามาถึงนครสวรรค์แล้วเข้าเขตนครสวรรค์แล้ว เดี๋ยวแม่บ้านง่วงนอนนะพาแม่บ้านเข้าอเมซอนก่อน เผื่อเด็กอยากกินเฟรนช์ฟราย KFC ที่นี่มี KFC ด้วยมีอเมซอนโอเคครบเครื่อง เรื่องกระเบื้องที่นี่ เข้าสู่วันที่ 4วันที่ 5เริ่มบ้าแล้ว
มาตรงนี้แหละ
<laughs> โอเคตรงนี้แหละโอเคนะ
บ้าตรงแบตแหละพ่อ
อ๋อบ้าตรงแบตจะหมดอ้าว ทำไมเล่นแบตของพ่อจะหมดเลยอ่ะไม่ได้ชาร์จเลยเหรอ ตายแล้ว
พ่อหนูจะบอกพ่อ
เดี๋ยวพ่อดูก่อนนะ โอเคครับ ข้างเซเว่นมีร่มด้วยพี่เขาบอกนะโอเคครับขอบคุณครับพี่ ร่มจริงหรือเปล่า จัดไปครับขอบคุณครับโอเค เดินไกลหน่อยอเมซอน <laughs> อ้าวเด็กๆเรามาพักที่นครสวรรค์ใช่ไหมเราก็มานั่งกินก่อนเด็กกินอะไร เลิฟบี้แต่เช้า
ไม่แบ่งหรอก
ไม่แบ่ง แม่บ้านอเมซอนไม่ได้กินนะ
ไม่ได้กินคนเยอะเกินขี้เกียจรอ
คนโคตรยาวเลยโอเคเราก็มานั่งกินตรงนี้ก่อนตอนนี้ 10:50 จะ 11 โมงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวล้างหน้าก่อนพวกเขากลับกันหมดแล้ว
เราน่าจะถึง นู่นอ่ะกรุงเทพน่าจะประมาณสัก 4-5 โมง 6 โมง 4-5 โมงก็พอแล้วมั้งโอเค อีกประมาณ5 ชั่วโมงอ่ะถึงกรุงเทพ อีก5 ชั่วโมง
นี่เพิ่งขับมาชั่วโมงเดียวเหรอเนี่ย
<laughs>
โอ้
โอเค
ย
นี่กินอะไรลูก นี่พาเด็กมากิน KFC กันนะนี่ หลบแดดก่อนแดดข้างนอกร้อนมาก ตอนนี้ บ่ายโมง 10 นาที เรานั่งมาเป็นชั่วโมงแล้ว
ร้อนเหลือเกินนะไม่ไหว
นี่เจ้าเดิม
ไม่เข้าสักที
เคพาลูกกิน KFC พาแม่บ้านกิน KFC กันเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่งพักใน KFC ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าได้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง เท่าไหร่เนี่ย45เราอยู่ถนนสายเอเชียนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากลับกรุงเทพนะ ไม่รู้จะถึงกี่โมง ในป้ายบอกกรุงเทพเหลืออีก217กิโลนะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดนครสวรรค์อยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ ว่าเราจะถึงกี่โมงแล้วเราจะสรุปให้ว่าทริปนี้เราวิ่งกี่กิโลนะครับ วิ่งไปกี่พันกิโล ค่าน้ำมันก็เติมจนลืมครับ ทุกทีว่าจะรวมสรุปค่าน้ำมันให้ด้วยนะ ว่าทริปนี้ใช้ทั้งหมดกี่บาท เติมกี่บาท แต่เติมไปเติมมาลืมครับจำไม่ได้ ต้องขออภัยด้วย ไป let's go ถึงจังหวัดปทุมธานีกันแล้วนะครับ เพื่อนๆ เรามาถึงปทุมธานีกันตอน 6:10 น.นะ เหลืออีกประมาณสัก 50 นาทีเราจะถึงบ้านแล้ว จะถึงกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวว้าไปกรุงเทพเลยนะครับว่า เราจะวิ่งทั้งหมดกี่กิโลนะทริปนี้ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจมัดหมี่พาตะลุยด้วยนะครับ ไป let's go ตอนนี้เราก็ขับมาจะถึงบ้านแล้วนะครับ เพื่อนๆ เรามาถึงบ้านตอน 6:50 นะ เกือบทุ่มหนึ่งนี่ เรามาถึงแล้ว เกือบทุ่มหนึ่งเนี่ย โอ้โห เราวิ่งไปทั้งหมด 1,945 กิโลเมตรนะเพื่อนๆ โอเค มันมีเป็นไง บอกเพื่อนๆหน่อย มี บอกเพื่อนๆหน่อย ถึงบ้านแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา
จ๋าไม่มาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราขอตัวเอาของขนของเข้าบ้านกันนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวรีบตัดคลิป
โอเค เดี๋ยวเรารีบตัดคลิปให้นะ นี่นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรากลับมาจากทริปนะ เราก็เอาน้องเอาพี่ใหญ่ฟอร์ซ่ามาล้างนะ นี่เขาไปกับเราเราก็ต้องดูแล เขาไปกับเราเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะ นี่ มีการล้างมาเยี่ยม ทริปนี้วิ่งไป 1,945 กิโลเมตร ทริปนี้เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเท่านี้นะ เดี๋ยวรีบตัดคลิปลงให้